พาพี่พาน้องครับมื้อนี้กินยำหอยนางรมเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ตอนสิงแรงเมื่อจินเคยครับ กลางฝนตกลิ้นแซ่มแซ่แซ่มแซ่ครับพี่น้อง เอามาพี่น้องมา
เอาซิมเบิ่ง เริ่มเจียว แล้วก็เสียดสดๆจากต้นของเฮาเอง สมาชิกใหม่ ของบ้านจุผักจ้ะพี่น้อง โอ้ยไปได้อยู่อัน ตลาดนัดไอ้ปุ้ยว่าจะไปเบิ่งงัวจ้ะ ว่าสิไปเบิ่งมาเลี้ยงล่ะ บัดนี้ไปพ้อ น้อยๆนี่ห้องอยู่แอแออยู่แม่เพิ่น เขาเจ้าเอาไปจ้ะสิอยู่ว่าง2 เดือนนี่แหละพี่น้อง เห็นห้องอยู่แม่มันสินก็เลยเหลียตน ก็เลยซื้อมาไว้จ้ะ ซื้อเพิ่นมาเลี้ยงไว้เพิ่นก็น้อยๆอยู่เนาะ ห้องหาแม่เพิ่นก็เลียตนสัตว์พี่น้องก็เลยเอามาไว้จ้ะ เลี้ยงไว้นี่ละไว้อยู่น้ำข้นนี่ละอยู่ในเฮียน ไว้อยู่กับน้องโม่ พูดนะน้องโม่ออกมาแล้ว ออกมาหาน้องแล้วแล้ว <laughs> หันเว้าแน่ละนี่ออกมาแล้วอีหล่ะ อีหล่ะ ออกมาหาน้องเร็ว น้องโม่จ้ะลงกะละมังบ่ไหวแล้วเพิ่น ท้องได้2 เดือนละจ้ะนี่น้องโม่ กินน้ำสิเป็นกะละมังแล้ว ที่แม่สิออกไปเฮ็ดคลิปกันเด้อบัดนี้เด้อ อยู่นี่เลี้ยงน้องเด้อโม่เด้อ อีหล่าเลี้ยงน้องเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยลงเพิ่นกินน้ำแม่พี่น้อง สีชมพูอองตองดีโพดจ้ะ ดูดกินน้ำจุ๊บจุ๊บอาบน้ำแล้วอีหล่ามันหันเขาไปนอนแล้วจ้ะฝนตก เอาแม่นหยังล่ะ นี่ อยู่น้ำกันนี่ล่ะ อยู่นี่ไปสักก่อน ให้เศร้าห้องสักก่อนจังเสียวออกไปไว้น้ำมัน งัวพี่น้อง หรือว่าเสียไว้หนีเลยก็บ่จักดอกให้มันลึงคนบอกว่าน้องซื้อบุญหลายเด้อจ้ะพี่น้อง น้องบุญหลาย โม อีหลามากินหญ้าเร็ว มากินหญ้าเลี้ยงน้อง อีหลาก็สิกินคือกัน นั่น กินเลย ตัวใหญ่ก็น้องเหรอเห็นบ้านน่ะหมูใหญ่ ใหญ่กว่า <laughs> เล่นน้ำกันพี่น้องมึง <laughs> อยู่นำกัน กินบ่อีหล่ากินหญ้าบ่มาหาแม่โอ้ยแม่ก็ฮักอีหล่าคือเก่าล่ะแม่ก็ฮักอีหล่าคือเก่าน่ะล่ะไปหาน้องไปเลี้ยงน้องไปเลี้ยงน้องเลยไปโอ้ยอยากมาหาแต่แม่
สวัสดีครับมิสเตอร์แดนแฟนดีกันหอดสู้ขู่สุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผัก
มาครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องครับมื้อนี้กินยำหอยนางรมเด้อพี่น้องครับมื้อนี้ตอนสิงแรงเมื่อจินเคยครับกลางฝนตกลิ้นแซ่มแซ่แซ่มแซ่ครับพี่น้อง <laughs> มาครับพี่น้องมาแซ่บๆกันครับมื้อนี้
มันนั่งยิ้มอยู่คือหยังแต่
นี่ ผักหลายอันหลายอย่างครับพี่น้องมื้อนี้พี่ผักเกษตรยอดผักเกษตรทางพี่ครับ
มันนั่นคัน
ตัวผู้พี่น้อง
หอยนางรมมันก็กินกับผักเกษตรนี่มันสิหวานจ่วยๆพะนะพี่น้อง
แม่นบ่มาลองเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้บื้ยเหนียวตุยๆพี่น้องเอ้ยปวนไหลลุๆๆๆๆ
ลองเบิ่งยำเองจ้าพี่น้อง
มาพี่น้องมา
เอาซิมเบิ่งเป็นแนวใด
หวานครับเนื้อนุ่มพี่น้องจะกินตะไคร้ยังน้อย
เทียมเจียว เทียมเจียวมันเป็นหอมเนี่ยเทียมหอมมาใส่นี่มาแล้ว
ไปดูๆเลยพี่น้องแซ่บครับพี่น้อง
เอาใส่เสร็จต่อพี่น้องสดกินสดกินพร้อมไปเลยมันจังหวานดีเนาะพี่น้องเนาะสดกินพร้อมไปเลย
ครับ
แล้วก็เสียสดๆจากต้นของเฮาเองโรยไปเลย <laughs> ก็ต้องแปลกใจได้พี่น้องเด้อ
ห่อเลยพี่น้อง
หวาน
บึ๊บห่อเลยพี่น้องห่อเลย
เอาเลี้ยงคุ้ยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ
มันก็เดี๋ยว
บ่แล้วแล้วอันถือว่าตั้งชื่อว่าน้องบุญหลายเนาะเขาเจ้าขายแม่ ลูกก็2 เดือน ยังไม่กล้าแยกค่ะนี่ เพิ่น
เดี๋ยวโดนจ่ายไปแล้ว
เฮ็ดตน ห้องอยู่แอแออยู่ พี่น้องก็สิถามว่าซื้อมาหลายปานใด ซื้อมาหลายปานใด พี่น้องถาม
ซ้ำ6,000แล้วพี่น้อง ค่ารถค่าล่า
ตอนแรกมันสิบ่มาส่ง
ข้าสิได้อยู่นำกันพี่น้อง <coughs> ตอนแรกว่าสิบ่เอาล่ะบ่มีรถมา มื้อนี้ออกไปทาง สี่แยกยโสพุ่นล่ะพี่น้องแต่เพิ่นแล่นนำก้น โอ้ยเดี๋ยวหน้าที่ดีอยู่ข้างเครื่องรถ
เพิ่นแล่นนำก้นแล้วบัดนี้เพิ่นออกหน้า
แม่นเพิ่นไปฮอดสี่แยกโพนทอง
เห็นแต่อันนั้น ห้องอยู่แอแออยู่
เหลียวเบิ่งหน้า อยู่เทิงรถ พอดีว่าพ้อหมู่พี่น้อง ก็เลยว่ามีเบอร์โทรเพิ่นบ่ ว่ามีอยู่
ให้เพิ่นมาส่ง
มีมาส่งให้แหน่ค่าน้ำมันเนาะ
เพิ่นสิเอา ขายรวดหลายปานใดฮะ ตอนแรกว่าสิบ่เอาแล้วเด้พี่น้อง
บ่
ว่ามันน้อยๆหนึ่งเนาะ ว่ามัน คือความน้อยนี่ ก็สิเป็นตาเลี้ยงยากอยู่ดอกพี่น้อง เอาเดี๋ยวเด้อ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  อึดหม้องลงต่อ คือเป็นตาเลี้ยงยากอยู่ดอกเนาะ
ครับ
แต่ว่านี่ว่า เพิ่นบ่มีแม่แหมเหลือโตนแหมพี่น้อง
จักเพิ่นสิเอาไปหยังล่ะพี่น้องครับ คิดไปต่างๆนานาเทิงเหลียวเบิ่งหน้าดูโพด
ย้านเพิ่นเอาไป เทิงเจ้าของก็ เหลือโตนนะพี่น้อง เว้าง่ายๆว่าไปมาสิให้ยะน่ะ
อืม
เหลือโตนเนาะ
กินยาเป็นเอาพี่น้อง
สิเป็นความฝันเจ้าของบ่สิเว้าให้พี่น้องฟัง ตอนกลางคืนก่อนสิไปน่ะ ฝันว่าเห็นช้างตกท่อ ท่อน้ำไหลวืนๆแห้งๆเพิ่นเอาขา
คนเว้าพื้น
เว้าภาษามันว่าแต่อย่าให้ได้ยิน
อืม
เอาขากันกอปากท่อไว้ อันปากก็ฮ้องหาแม่อัน เสียงช้างฮ้องพี่น้องแอ๊กแอ๊กจั่งซั้นล่ะ
โอ้
มันสิฮ้องแอ๊กแอ๊ก
อืม
เสียงช้างฮ้องอะล่ะพี่น้อง อันบัดนี้ก็เลยไปจับอันขาจับปลอกคอมันมีปลอกคอเนาะดึงขึ้นฝันเด้นี่พี่น้อง ดึงขึ้นมันผัดสิหลุดเนาะก็เลยจับสองขาลากขึ้นมา จับได้ขึ้นมาได้ไหมพี่น้อง
อืมบอกก็บอกไปแค่ความฝัน
แม่นความฝันบ่มันคือจั่งมันสิเป็นอีหลีแหมปุ้ย เราค่อนสิแจ้งเพิ่นว่าฝันสิเป็นจริงเด้พี่น้อง อันดึงขึ้นมาแล้วแม่มันก็ฮ้องเอาอยู่ดอกมันก็ฮ้องหาแม่คือกัน
ห้องวางเลย
เอาขึ้นมาได้มาสำเร็จเลยเด้
แม่นวางเลย
แม่มันก็ฮ้องหาคือเสียงช้างนั่นล่ะข้อย เลียนเสียงบ่เป็น
ไม่บอก
ควายตัวนั้น
เกี่ยวมันแบบ
บัดนี้มันเป็นคือจั่งความฝันนี่เลยเด้
อืม
บัดนี้ไปอั่นตลาดนัดงัวพี่น้องว่าไอ้ปุ้ยว่าอยากได้งัวมาเลี้ยงจักโต เอามาตื่มอีก บัดนั้น ไปเห็นควายน้อยนี่ล่ะ มันเป็นอยากได้อยากเลี้ยงมาเหลือโตน พอได้แล้วบัด คิดเห็นความฝันเจ้าของ เอ้ามันคือความฝันเจ้าของแท้แต่ว่าผิดแต่ว่าในฝันน่ะเป็นช้าง
อืม
อันนี้เพิ่นเป็นควายน้อย
ฝันว่าเรื่องเดียวมันฝันสองเรื่องนี่หมดแอแสพี่น้อง อืม
เอาเป็นเรื่องจริงเรื่องจังพุ่นเด้ปุ้ย มันก็ เอาแนวนอนกับความฝันบ่ได้ดอกแต่ว่า จั่งมันสิอีหลีเนี่ย
อืม
เพิ่นสิได้มาอยู่นำติ ก็สิได้มาอยู่นำพี่น้องแต่ที่แน่ๆ เป็นได้บ่อยู่ในบ้าน ห้องอยู่แอ้แอ้คือเก่าอยู่กับอีน้องโมพู้น
แล้วก็เศร้าห้องแล้ว
น้องบุญหลาย ไอ้กี้พ่อก็ไปไทย เพิ่นสิเอาไปอั่น ไปเขียง อีพ่อก็ไปไทย ไทยชีวิตมาอีพ่อก็ตั้งชื่อว่าอีบุญรอด อันนี้เราก็ไปไถ่ชีวิตมาคือกัน
ว่าบุญหลาย
บุญหลาย
หายเงา
บุญโชคไปจั่งซี้บ่ ว่าเอิ้นแต่หลายหลายล่ะ
อืมครับพี่น้อง
สุดยอดแล้ว อืม อืม
หวานจริง ครับ
จ่วยๆอยู่
ครับ
หมดแล้ว
สุดยอดเลยพี่น้อง เอาจากไหนก็ขอขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้พาพี่พ่อน้องครับกินยำหอยนางรมเด้อพี่น้องเด้อ
กินจนมืดเนาะ
แซ่บๆเผ็ดๆครับกินจนมืดคือเก่าแล้วพี่น้องเอาคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่เด้อพี่น้องโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับร่ำรวยสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จิ้วฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้อง
ฝากติดตามน้องบุญหลายในเด้อพี่น้อง
รุ่นต่อไปครับว่าเล่าสิเป็นจังไดเด้อพี่น้อง